ครับแล้ววันนี้เราก็จะมาทดลองใช้โปรแกรม Ghost กันดูนะครับ บางคนก็ยังมือใหม่นะครับ คือผมเข้าใจว่าคนที่มาเข้ามาเด็กรุ่นใหม่ เข้ามาอยู่ในวงการคอมก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับกำลังเริ่มศึกษาหาความรู้กันบ้าง ก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้น้องๆ ลูกๆหลานๆสำหรับลุงก็แล้วกันนะครับ อ่ะสมมติวันนี้แต่ลุงทำหน้า Windows นะ ไม่ได้ boot PE ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเรามี Docking Hard Disk เราสามารถที่จะ ghost ผ่านหน้า Windows ได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับตอนนี้อ่ะ สมมติว่าไดรฟ์นี้คือไดรฟ์ที่เราจะทำ ghost ใส่นะครับ ผมขอ rename หน่อยก็แล้วกันเป็นชื่ออะไรก็ได้ จำชื่อนี้ไว้นะครับนี่แค่นี้แหละครับผม เพราะทำไมต้องทำแบบนี้ป้องกันการ ghost ผิดไดรฟ์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความแน่ใจ เปลี่ยนชื่อมันซะ เราจะได้มองเห็นง่ายๆในโปรแกรม Ghost นะครับ ยืนยันนะครับว่าถ้า ghost ผิดไดรฟ์ขึ้นมานี่แล้วข้อมูลลูกค้าสูญหายนี่ ความรับผิดชอบอยู่กับช่างผู้ทำนะครับ ตอนนี้โปรแกรม Ghost ผมเก็บเอาไว้ที่ไดรฟ์ D เนาะ เดี๋ยว โปรแกรม Ghost Ghost นี่ครับ double click มันขึ้นมาครับผม ปิดไปก่อนนี่ครับ อันนี้ก็ช่างมัน นี่ครับ เวลาเราเปิดโปรแกรม Ghost ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะกดโอเคครับ ตอนนี้เราจะ ghost เราจะเลือกคำสั่ง local ครับคำสั่งที่ 1 เราจะ ghost แบบ partition นะครับ ไม่ได้ ghost แบบ disk to disk เราเลือกคำสั่งที่ 2 เสร็จแล้วเราเลือกจาก image นะครับ from image ก็คือจากไฟล์ image ซึ่งผมเก็บเอาไว้ในเครื่องของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนนี่ครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปหาก่อน <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน อยู่ที่ใดที่ นี่มั้งนี่ครับ คือเราเก็บ ไฟล์ ghost ไว้ที่ไหนเราจะต้องรู้ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะลิงก์ไปไม่ถูก ผมเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะครับ ผมก็จะเลือกมาใช้ได้ง่ายๆ ก็คลิกแล้วก็ Open มาอย่างเงี้ยครับ แล้วเลือกคำว่าโอเค ตอนนี้ปัญหาที่ผมบอกว่าให้สร้างชื่อเอาไว้ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ลูกที่ 1 ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ในเครื่อง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกลงฮาร์ดดิสก์สังเกตดูว่าประมาณ 400 กว่าจิก ตรงนี้ใช่แน่นอนครับ เพราะ สังเกตดูหลายๆอย่างนะครับ เพื่อความที่ป้องกันการ ghost ผิดไดรฟ์นี่นะครับ ดูจากความจุฮาร์ดดิสก์ของเราจะเป็นของผมจะเป็น 160 จิก เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์ที่เราจะ ghost ลงไปนี่ 500 จิกก็คือตัวล่างนี่แน่นอนครับ กดตัวล่างนะครับ แล้วก็กดโอเค นี่ครับ ที่ผมบอกให้เปลี่ยนชื่อก็คือตรงนี้ครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วไม่ผิดไดรฟ์แน่นอน ไม่ผิดลูกแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมแบ่ง partition ไว้ลูกเดียว ถ้ามันมี 2 ลูก 3 ลูก 3 ไดรฟ์ 4 ไดรฟ์ มันก็จะโชว์ขึ้นนะครับแบบนี้ แต่ผมแบ่งไว้ไดรฟ์เดียวนะครับ 500 จิก ฉะนั้นการ rename ฮาร์ดดิสก์ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ มาถูกทางแล้วไม่ผิดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ก็กดโอเคไปเลยครับ ไม่เป็นปัญหาอะไร เสร็จแล้วกด yes ครับผม ตรงนี้คงต้องปล่อยเวลาให้เครื่องทำงานนะครับ ถามว่าทำไมเวลามันขึ้นเยอะเดี๋ยวมันก็ต่ำลงมาเองนะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ไม่ bad นะครับ เวลาตรงนี้จะลดลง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  แต่ถ้าฮาร์ดดิสก์มี bad ไม่สามารถที่จะเขียน ไฟล์ลงไปที่เนื้อฮาร์ดดิสก์ได้ความเร็วตรงความเวลาตรงนี้จะเพิ่มขึ้นครับจาก 24 เป็น 25 26 27 จนกระทั่งเป็นชั่วโมงกว่า อันนี้ไปไม่รอดแล้วครับฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นนะโยนทิ้ง <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานจริงๆนะเวลาตรงนี้จะลงนะครับ แต่ถ้าเราต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับ เวลาตรงนี้จะประมาณ 16-17 นาทีเอง แต่อันนี้ผมต่อกับ Docking Hard Disk เวลามันก็จะ เรียกว่าไงจะยาวนานกว่าปกตินิดนึง เพราะการส่งถ่ายข้อมูลก็จะไม่สะดวกเหมือนกับต่อเชื่อมภายในเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาก็ต้องดูตรงนี้นิดนึง อย่างที่บอกครับ ถ้ามันดิ่งลงมาอย่างเงี้ยแสดงว่าฮาร์ดดิสก์ไปได้ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นไปอย่างนี้เมื่อไหร่เป็น 1 ชั่วโมงกว่าก็ฮาร์ดดิสก์มีปัญหาแล้วครับ อาจจะไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์มีปัญหาจุดเชื่อมต่อของ docking ฮาร์ดดิสก์อาจจะมีคราบออกไซด์ติดอยู่ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลไม่สะดวกก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ที่แน่ ๆ เมื่อเวลาผ่านไปเวลาตรงนี้ต้องลดลงลดลงลดลงอันนี้ถือว่าถูกต้องครับใช้งานได้ อย่างเงี้ยครับมันลดลงไปทีละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวก็ไปเองครับ อ่ะปล่อยเวลาให้เขาทำงานสักครู่ครับ อ่ะตอนนี้ก็ได้มา หลายสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เกินไปจะถึง 70%แล้วนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยทำไม ghost ไม่ได้ ghost ไม่ลง ก็หนึ่ง ghost แล้วไม่บูตให้ไปดูว่าเรื่องการ set active นะครับของ hard disk ว่าตรงถูกต้องไหม ต้องเป็น primary ต้อง set active ด้วยถึงจะบูตขึ้นนะครับ และอันที่ 2 บางที เรามองเห็นหน้า Windows แต่พอเข้าไป ghost กลับมองไม่เห็น คือบางทีมัน BIOS มันเป็น UEFI ครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องดูด้วยว่า เมนบอร์ดของเราเนี่ย set BIOS ถูกต้องไหมมันมีเลือกโหมดไหมครับ ต้องไปเปลี่ยนดูนะครับ บางทีมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ซะอย่างนั้นแหละ เพราะว่าไอ้ Norton Ghost ที่เราใช้กันเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชัน10 11 11.5 อะไรประมาณนี้ซึ่งยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นบางทีเอามา ghost ก็คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ มันก็ไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูต้องสังเกตตรงนี้ด้วย ก็อาจจะเลี่ยงไปใช้โปรแกรมรุ่นใหม่ๆ อย่าง Norton Ghost เวอร์ชัน15 อย่างนี้ หรือว่าImage X อะไรประมาณนะครับ ซึ่งมันจะรองรับกับ BIOS รุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับการบูต เราก็จะบูตด้วย Windows PE ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่า อย่างที่ลุงเคยทำอยู่เป็นประจำก็คือจะไม่ได้ใช้ ไป ghost กับเครื่องของลูกค้าบางทีมีปัญหาเยอะแยะนะครับ บางที ghost กับเครื่องของลูกค้าเนี่ย โดยไม่ถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาเนี่ย ไฟไม่พอ สารพัดปัญหาครับ สู้ จับฮาร์ดดิสก์ลูกค้าถอดออกจากเครื่อง อันนี้ต้องหมดประกันแล้วด้วยนะครับฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ลูกค้าต้องหมดประกันแล้ว ก็ถอดฮาร์ดดิสก์ลูกค้าออกมา ghost กับ external ของเรานะครับ พอ ghost เสร็จได้ 100% ก็ถอดจาก external ของเราจับไปเสียบเครื่องลูกค้า อันนี้จะ ghost ไวขึ้นนะครับ ไอ้คำว่าไวขึ้นคือบางทีไป ghost กับเครื่องลูกค้าเนี่ย ghost ไปสักพัก error ซะแล้วต้องมาเริ่มใหม่ อันนี้จะทำให้เสียเวลานานครับ ถ้าเครื่องลูกค้าเก่าๆมีปัญหาเยอะแยะก็จับฮาร์ดดิสก์มาถอดมา ghost กับ external ซะเลยหมดเรื่องหมดราวไป จะได้จบงานได้เร็วๆขึ้น รับตังค์เร็วขึ้นครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถอดฮาร์ดดิสก์มา ghost กับเครื่อง ของเรา ซึ่งเครื่องเรานี่เองนี่แหละ มันทำงานเต็มประสิทธิภาพอยู่แล้วยังไงก็แรงนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำงานได้เร็วขึ้นปิดงานได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำสองหนสามหน อย่างนี้ครับ เวลาเหลืออีก 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็รอกันไปนะครับ ตอนนี้ผมหยุดไว้ก่อน ก็กดมาจนกระทั่งได้เกือบ 100% แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์ที่บูตขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า มี bad มีอะไรก็จะติดขัดในช่วงระยะตรงที่ bad อาจจะเขียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามา 50% แล้วค้างตึงจะแสดงว่าจะมี bad แน่ๆครับ หรือว่ามา 75% แล้วไม่ไปไหนต่อ แสดงว่าติด bad จนกระทั่งไม่สามารถที่จะบันทึกข้อมูลลงไปได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งมาได้ขนาดนี้ ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้กดได้เสร็จเรียบร้อย 100% ครับ ก็อีก 19 วิ 18 <laughs> นับถอยหลังเป็นปล่อยระเบิดกันเลยนะครับ ก็การ ghost ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ส่วนการ ghost แบบ disk to disk นั้นก็คง ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ เพราะว่ามันไปกระเทือนถึงข้อมูลลูกค้า เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำสั่งตรงนี้ เราส่วนใหญ่จะจัดการแค่ partition ไดรฟ์ C ของลูกค้าเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะใช้คำว่า คำสั่งที่ 1 ก็คือ local partition แล้วก็ disk image อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ 100% ก็รอแป๊บนึงครับ ตอนนี้มี 2 คำสั่งนะครับ ก็คือถ้าเรา ghost กับเครื่องของลูกค้าเลย หมายถึงว่าเราไม่ได้ถอดออกมาจากภายนอกก็กดคำว่า restart computer ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ ได้ detect หรือว่า ติดต่อกับอุปกรณ์ภายในเครื่องได้ทันที แต่ในกรณีที่ 2 อย่างพวกผมทำกันเนี่ย ก็คือจะเป็นการถอดฮาร์ดดิสก์ลูกค้า แล้วมาเอามา ghost กับภายนอก เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้คำสั่งนี้ครับ แหม <laughs> จึงต้องใช้คำสั่งนี้ครับ continue ครับ ใช้กดตัวนี้ออกไปนะครับ อันนั้นแล้วแต่ว่าใครจะทำงานแบบไหน กดออกมาครับ แล้วก็กดคำว่า Quit ออกมาเพื่อออกจากระบบ แล้วก็กดคำว่า yes เท่านี้แหละครับ ก็สามารถที่จะปิด external hard disk แล้วก็เอา hard disk ลูกนี้ไปต่อกับเครื่องของลูกค้า เพื่อ detect อุปกรณ์ในเครื่องของลูกค้าต่อไปครับ นี่ลักษณะการ ghost ง่ายๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ วันนี้ผม jam aromdee ก็คงจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ